เดินไปครับเดินไปหันมามองกล้องยิ้มยิ้มมา ย่า กับหลานมาเที่ยวกันค่ะงงไปหมด
สบายสบายไม่จมไม่จม เจ๊หงยกขาขึ้นมา ท่านใด ยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมา อ้าวลงมาดิ ลงมา ก็แน่นๆอ้าวเฮ้
เดี๋ยวว่าอะไรนะคะถ้วย50 บาทค่ะ
อ๋อครับไอติมที่นี่เย็นไหมครับไอ
เย็นค่ะเย็นค่ะ
ติมลาวีเย็นทุก
ทั้งเย็นทั้งเค็มค่ะ
ถ้วยนะครับ ฮะ
ทั้งเย็นทั้งเค็ม
อ๋อไอติมทะเล นี่นะครับนี่
นี่ก็ทำน้ำหวานเลย
คือสาวอายุ18นะครับที่มาทัวร์กับเราวันนี้นะครับ
พิการด้วย
ฮะ อ๋อ เป็นไงบ้างครับ หนาวไหมถ้าหนาวไปลงน้ำเลยน้ำอุ่น เพราะตอนนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นเต็มเลย
ถ้าใครหนาวลงน้ำเลย
ใครหนาวลงน้ำเลยครับเพราะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ <laughs> แต่น้ำอุ่นน้ำอุ่นน้ำอุ่น
อ้าวมาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับ หนาวไหมครับ หนาวลงน้ำ
ค่ะ
สนุกไหมครับ
เค็มบอกเลย
ดูสั่นตลอดลูกอะ
เค็มมาก
ไอติมทะเลทำจากน้ำทะเลครับเอามาปั้นผสมกับน้ำกะทิ โอเค